สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมโหน่งปกรณ์ครับ รายงานจากไทยยนต์ Channel นะฮะ ได้ข่าวว่าวันนี้เขาจะมีส่งมอบรถกันถึงสองคัน วันดีครับ นอกเหนือจากงานแต่งงานบวชงานต่างๆ วันนี้ไทยยนต์เองก็มีส่งมอบรถเช่นกันนะครับ เป็นทั้ง indoor และ outdoor นะครับ ส่วน outdoor เนี่ยเป็นของคุณก้อยฮะวันนี้ไปส่งมอบที่ไหนครับ คุณก้อยครับ
อำเภอฉวางเลยค่ะ
ไปส่งลูกค้าที่อำเภอฉวางนครศรีธรรมราชกับรถรุ่นไหนครับ
มิตซูบิชิไททันตอนเดียวสี่คูณสี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะ
พาชมเลยครับ พาชมเลย นะครับ นี่ฮะเป็น Mitsubishi Triton แบบตอนเดียวสี่คูณสี่จัดเต็ม
เต็มแล้วก็เสริมรั้วด้วย
โอ้
เสริมแหนบด้วยค่ะ นี้
คุ้มมากเลยนะครับ อันนี้คุณก้อยให้ลูกค้าออกรถอยู่กี่บาทครับคันนี้
ตอนนี้ลูกค้าใช้สิทธิข้าราชการดอกเบี้ยถูก หนึ่งจุดแปดสี่ ค่ะ
หนึ่งจุดแปดสี่ ข้าราชการ
ของแถมจัดเต็มอีกต่างหากเลยค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับ ตัดภาพมาที่ทางนี้เลยครับ เป็นอีกคันหนึ่งวันนี้เราเราเรามาอยู่กับคุณเบฮะ คุณเบครับ รถคันนี้คุณเบส่งมอบลูกค้าที่อำเภออะไรฮะ
เอ่ออำเภอพรหมคีรีค่ะ
อ่าแต่ว่าลูกค้ามารับเองที่นี่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าอยากจะมาร่วมกิจกรรม แล้วก็อยากจะมาชมบรรยากาศโชว์รูมใหม่ของเราด้วยค่ะ
อ่าเราไปดูหน้ารถกันคุณเบ นี่คือสิ่งที่คุณเบได้เตรียมไว้ให้กับลูกค้านะครับ เราปูพรมแดงเหมือนเทศกาลหนังเมืองคาน แต่วันนี้เรายกระดับมาที่ Mitsuthaiyont Nakornsri นะครับ สาขาอำเภอเมือง คุณเบอยากฝากอะไรถึงคุณลูกค้าบ้างครับ
อ่าก็ฝากโชว์รูมเรานะคะ อาจจะเป็นน้องใหม่ อ่าหลาย ๆ คนในจังหวัดนครศรีธรรมราชอาจจะไม่รู้จัก โชว์รูมของเราอะค่ะ อยู่อำเภอเมืองก็จริง แต่ออกมาทางฝั่งนาพลุนิดเดียวนะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ก็คือมะม่วงสองต้นนะคะ เอ่อตำบลช้างซ้ายค่ะอยู่แถวนี้ แล้วก็โปรแคมเปญดีๆของเรามีมากมายเลยค่ะ บางรุ่นมีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ คุณลูกค้าบางคนอะอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์มีไหม ที่นี่มีค่ะ แค่เข้ามาคุยแล้วก็พูดคุยรายละเอียดกับทางที่ปรึกษาการขาย รับประกันว่ามีแคมเปญดีๆ ถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ
ครับคุณก้อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ลูกค้าขออนุญาตให้จับเลิกในเวลา แปดจุดสามเก้า เดี๋ยวเราจะเริ่มไปกันเลยค่ะ
โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ มั่นใจไว้ใจในชัยยนต์แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านครับ